อ๋อมีนี่
วิชาการปอกฟักทองครับ
ของโปรดอันเนี้ยชอบค่ะ
โดย
ไม่ต้องปอกเกลี้ยง
พี่
พี่น้องสุวรี
นะ
ปอกให้นิดหน่อยนั่นเอง
เอา
ให้ติดเปลือก
พี่จอย
เปลือก
วรนิติ
นี่
เอ๊ะหมูปอกจะอร่อยไหมเนี่ย
เฮ้ย
ชักไม่มั่นใจแล้วเนี่ย ระวังมือนะเธอ
ได้ แล้วเดี๋ยวไปเอาไอ้นี่
นี่สิจ๊ะ ทีละครึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับ
ได้
ได้ ฝึกงาน
อืม
เด็กฝึกงานเอามันใส่มันด้วยนะ
เออ
นี่ก็มีถั่วดำด้วยนะ
อืม
ยอด
ดีชายใหญ่ไม่มา
โอ้มาเถอะชายใหญ่โห มีความสุขเลยแหละ ของกินฝีมือฝีมือ ก็ชอบให้คนทำมันเนี่ย
เดี๋ยวใส่มันหน่อยนะต้มนี่ ไม่ต้องต้มเยอะหรอกเอาให้พออร่อย ไม่อยาก หลอกให้อยากแล้วอยากไป
เหมือนตอนนั้นในเผือกอะพี่ โอ้โห มันยังฝัง